อยากกินตำแบบเผ็ดๆนี่มาพริกใส่ ตำพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนร่างกายแข็งแรง อัน คลิปแรกของปีหกเก้านะจ๊ะเนาะจะสิเป็น ตำมาม่า ตำมาม่า ใส่อันกันจอง อืม กุ้งห่าม อืม อืม แซ่บ อืม หอม อืม อืม แซ่บ อืม เผ็ดสะใจ อืม อืมแซ่บแฮง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้า ลำดับด้วยสบู่สุขแล้วกันแค่นี้ สวัสดีค่ะหนูคือปุยปุยค่ะ หนูดื้อมากเลยค่ะใครต้องการเอาไปเลี้ยงไหมคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ